ตารางแข่งขันแบดมินตันเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เดือนเมษายน รายการแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย แข่งวันที่ แปดถึงสิบสาม เมษายน สุธีรามานครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม เดือนพฤษภาคม ไทเปโอเพ่น ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ สามร้อย วันที่ หกถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม ไทยแลนด์โอเพ่น เวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ ห้าร้อย วันที่ สิบสามถึงสิบแปด พฤษภาคม มาเลเซียมาสเตอร์ เวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ ห้าร้อย วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สิงคโปร์โอเพ่น เวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน เดือนมิถุนายน อินโดนีเซียโอเพ่น ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ หนึ่งพัน วันที่ สามถึงแปด มิถุนายน ยู เอส Open เวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ สามร้อย วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน